สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กินข้าวบ้านๆโดยไอติมและใบชา episode 3นี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อ นะครับกะเพราเนื้อก็มีเนื้อ นะครับ เนื้อผมหั่นชิ้นไว้ละ กระเทียม นะครับ ใบกะเพรา เกลือน้ำตาล แล้วก็พริกแห้ง น้ำมันหอย นะครับ เราทำกันง่ายๆกินแบบบ้านๆนะครับ พริกแห้งผมใช้แค่นี้เพราะว่า ทั้งใบชาและไอติมไม่กินเผ็ด นะครับ ถ้าคนชอบกินเผ็ดก็เติมพริกขี้หนูนะครับ หรือว่าจะพริกแห้งเพิ่มลงไปอีก อันนี้แล้วตามใจชอบเลย นะครับ ส่วนผมเนี่ย ก็น้ำมันเนี่ยวันนี้ผมเหยาะ น้ำมันงาลงไปนิดนึงเพื่อให้มันหอมขึ้น นะครับ แล้วเราก็เจียวกระเทียมก่อน นะครับ เนื้อเนี่ย เราทำแล้วหมักเอาไว้ นะครับ ผมหมักไว้ใส่ถุงไว้แล้วเข้าช่องฟิตแบ่งซอยย่อยๆ แล้วใส่ถุงไว้เข้าห้องฟิตเพื่อเก็บไว้ได้กินนานๆ เราซื้อมาเป็นโลเลยนะครับ แล้วก็หั่น หมักอะไรบ้างของผมเนี่ยหมักเพื่อไม่ให้มันรสจัดใช้เกลือกับพริกไทยเท่านั้นเอง หมักแล้วค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็ใส่ลงไป นะครับ เจียวกระเทียม นะครับพริกนะครับสักเล็กน้อยพอเริ่ม เกรียมแล้วเราใส่เนื้อเลยครับใส่เลยใส่เลย นะครับ เนื้อ เล็กน้อย นะครับนี่เรา ผัด กะเพราเนื้อ นะครับ เนื้อ ถ้าติดมันเล็กน้อยแบบผมแบบนี้ติดมัน เนื้อมันจะกินแล้วมีรสชาติ นะครับแล้วมันจะได้ความ กรุบกรุบกรอบกรอบหน่อย นะครับ แต่บางคนไม่ชอบชอบเป็นเนื้อแดงก็เนื้อแดงได้ นะครับ ตามใจชอบเลยอันนี้ตามใจชอบ กะเพราบ้านๆนี่ก็ไม่มีอะไรเราผัดเสร็จ ของผมนี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ ผมกินกะเพราไม่ชอบใส่ซีอิ๊วดำ นะครับ บางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมเขาใส่ซีอิ๊วคนอื่นเขาใส่ซีอิ๊วดำกันทำไม ของเราไม่ใส่ ผมเป็นคนไม่ชอบกินซีอิ๊วดำเพราะว่าซีอิ๊วดำเนี่ยทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไม่ว่าจะกะเพราอะไร สีมันสวยจริงบางคนชอบสีเข้มๆหน่อยสีมันสวย นะครับ แต่ผมว่าซีอิ๊วดำเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนมันไม่เหมือนซีอิ๊วจีน ซีอิ๊วดำบ้านเรามันจะกลิ่นมันจะค่อนข้างฉุนๆหน่อย นะครับ ผมเลยไม่ค่อยชอบการใส่ซีอิ๊วดำ นะครับนี่ เนื้อเห็นไหมครับสวยมากอร่อยตอนนี้ นะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้เนื้อสุก ไม่ถึงกับ 100% ตอนนี้เราก็จะปรุงเลย นะครับเราจะปรุงตอนนี้เพราะว่าเนื้อเนี่ยถ้าผัดนานมากเนี่ยมันจะไม่อร่อย นะครับ มันไม่เหมือนไก่ไม่เหมือนหมูหมูนี่เราต้องทำให้มันสุก แต่ถ้าเนื้อเนี่ยไม่ต้องครับสุกมากมันจะทำให้เนื้อมัน ความนุ่มของเนื้อมันหายน้ำในเนื้อมันหายไป นะครับ ผมปรุงด้วยเกลือ น้ำตาล นะครับผมใช้น้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอกผมใช้น้ำตาลแทนชูรสนะครับ ใส่น้ำมันหอย นะครับ ใส่น้ำเล็กน้อย ครับใส่น้ำหอย เราให้เดือดสักปุดๆ2ที ใส่นิดนึง นะครับ ตอนนี้หอมมากตอนนี้เราจะได้กลิ่นเลย กลิ่นหอมมากเลย ชิม เติมน้ำตาลอีกนิดนึง กะเพราเนื้อเสร็จละ เดี๋ยวเราใส่ ใบกะเพราปุ๊บ แล้วเราก็ยี นะครับปิดเตาได้เลย นี่เลย หอมฉุยเลยนี่ หอมมาก ปิดเตาได้ นะครับ มา เสร็จครับกะเพราเนื้อ บายไอติมและใบชา โอ้โห นี่ครับกับกินข้าวบ้านบ้าน episode นี้ กะเพราเนื้อเสร็จแล้วสมบูรณ์เรียบร้อย นะครับ น่ากินเป็นที่สุด โอเคขอบคุณนะครับไว้ติดตามชม episode ต่อไป เร็วๆนี้ขอบคุณครับ